ตัวเองพาไปกินข้าวนอกบ้านหน่อยหิวอ่ะข้าวเที่ยงก็ยังไม่ได้กินเลยอ่ะสบอยท้องหมดแล้วอ่ะ
ฮะ โอ้อีกแล้วเหรอ
เออนะเพื่อเมียทำไม่ได้หรือไง
โอเคโอเคโอเค
งั้นไปรอที่รถนะ
ครับ
อุ้ยมีคนโทรมา
ฮัลโหลครับ ครับผม
เออเออพอดีเมียหิวข้าวอ่ะตัวไปเตรียมอาหารที่มันหากินยากๆเลยเด้อ
ฮะ หากินยากยาก
ขอจองวิวบรรยากาศแบบสวยๆหรูๆเลยเด้อ โอเคโอเคน้องเฝ้าเด้อ เมียหิวแห้งโอเคน้องเจอกันขอบคุณหลาย
อย่างว่าหากินยากยากวะงอ
ทำหน้านี้อย่างเดียวเลย
เออ
อ๋อคิดออกแล้วไปไปนี่เลย โอ้ หายากแต่ว่า โอ้ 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 ได้แล้วแมวหนึ่ง โอ้ เจอแล้วเจอแล้ว โอ้ หากินยากกันนี่โอ้ ปีนี้เนาะ เดี๋ยวเลยแนวหากินยาก ไป
หายไปไหนวะเอ้า เฮ้ยตัวเอง
อะไร
ไปไหนอะ
อ้าวก็ไปกินข้าวนอกบ้านไง
คันนี้คันนี้ ขึ้นคันนี้
คันนี้
เออน้ำมันยังแพงอยู่อย่างวะ
แต่งตัวอย่างดีให้ขี่อาซีไปเนี่ยนะ
เอออย่างวะยุคนี้เรารู้กันอยู่ช่วยกันประหยัดหน่อยดี
ที่หยังวะ
มา
โอ้ย
Are you ready? What you doing? Let's go. Uh, look at it, get it just like that. Walk it, it, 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 lock it, it, get it just like that.
โอ้อันเด้เห็นแล้วเห็นแล้วแนวหากินยาก โอ้ยเลยเลย โอ้ นี่เด้ได้แล้วแนวหากินยาก เฮ้ยลูกพี่กูหาแต่แนวยากๆกูเฮ็ดเถอะวะ
โอ้ โอ้ย ไหนบอกว่าจะพาไปกินข้าวนอกบ้านไง
อ้าวก็นี่ไงข้าวนอกบ้านไง
ที่นี่นะทุ่งนานะ
ก็ใช่ไงบรรยากาศสวยๆไม่เห็นเลยไงเนี่ยโอ้ข้าวเขียวเนี่ยไม่
ไหน
มีคลองด้วยเนี่ยบรรยากาศสวยๆเนี่ย
โอ้โห ไหนอาหารเนี่ย
นู่นไงเตรียมไว้ให้แล้วนู่นน่ะโอ้อย่างวะกินไหมเนี่ย
กินก็กินนะไปไป
มา โอ้อย่างวะ
เสร็จแล้วอาหารลูกพี่คอยเออฮ่าฮ่าฮ่าลูกพี่คอยมายังวะ เอาลูกพี่มาพอดีมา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 อาหารหายากของลูกพี่เสร็จแล้วเบิ่งวิวบรรยากาศครับสวยงามเชิญครับเสีย เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
โอ้
อาหารที่หายากแล้วก็บรรยากาศหลักล้านเชิญเลยครับ
สุดยอดน้อง โอ้
ลำบากมากเลยพอไปกินอะไรเนี่ย
นี่ก็นี่ไง
เชิญครับ
ส้มตำ
เออ ก็นี่ไงปลาแดกมันหายากอะเนี่ยถามน้องเขาดูเนี่ยทำกี่ปีเลยจะ
โอ้โห
โอ
ได้กิน
ส้มตำอ๋อปลาแดกตัวนี้
้
อายุประมาณแปดปีครับไปดำน้ำที่ทุ่งน้ำอเมซอน
เออแปดปีกว่าจะได้กิน โอ
เน่าละมั้งเนี่ยแปดปี้ขนาดเนี้ย
เนี่ยถั่วดินด้วยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไม่เน่าครับไม่เน่า โอ้ยหมักถั่วดินนี่ผมปีนต้นไม้เอาครับ
เอามาจากไหนเนี่ย เกือบตาย
โอ้ยเกือบตกกกไม้ตาย
<laughs> นี่โค้กนี่ยิ่งหายากนะเนี่ยรู้ไหมว่ามาจากไหนเนี่ย
โอ้
ถามนุ๊กดิน่ะ
เอามาจากไหนอ่ะ
โหผม กระโดดดำน้ำมุดลึกไปสามเมตรสี่ห้าเมตรกว่าจะ
โอ้ใจ
โอ
ขึ้นมา
เกือบขาด้
ไกลเกือบขาดตายเลย
ใจเกือบขาดดังพุด <laughs> กินกินกินเออนี่ลูกบรรยากาศดีเนี่ย
นี่จะกินได้ไหมเนี่ย
โอ้ทำไมกินไม่ได้
เชิญครับเชิญครับ
หืม
กินดู อืมฉีกปลาแดกด้วยดิ
ไม่เอาไม่กล้ากินอ่ะ
โอ้ของหากินยากนะเนี่ย
กินให้ดูหน่อย
อืม
อืมอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยฝนตกแล้วอะ
อืม เนี่ยให้บรรยากาศดีวิวสวย
ผมผมไปจ้างไอ้ฝนเทียมมาครับทำฝนให้ให้ได้เย็นครับเพราะว่ามันร้อนมากเลยครับ
ฝนเทียม อืมมีฝนเทียมด้วย โอ้เห็นไหม บริการอย่างดีน้องเขาเนี่ย
กว่าจะได้กินมันลำบากมากเลยอะ
ลำบากนี่เออมันหากินยากอาหารแบบเนี้ย
แล้วเนี่ยอะไรอ่ะขนมอะไรเนี่ย
ขนมก้อนครับ
นมก้อน <laughs> หมดเท่นมก้อน อร่อยมาก
แซ่บดิ ตัวอะไรเนี่ย มันไม่ กินได้ไหมอ่ะ
กินได้
มันฉีกดูดิโอ๊ะ อ้าวเฮ้ย เป็นไรไหมอ่ะ
เกินไปหัวหน้า
เป็นไรไหม เสื้อเสื้อน่ะเปื้อนไหม
เป็นห่วงเสื้อ
เออ
โอ้ดูว่าห่วงกูหาขวงเอ้ยกลับบ้านเลยพอแล้วไม่กินแล้ว
เออกลับบ้านเถอะป่ะ
เสียลมว่ะ โอ้
ก็นั่ง
เกือบอยู่นู่นเกือบอยู่นู่น
อ้าว
โอ้
ไหนอ่ะ โอ๊ยหลงสน
ไปเฮ้า ลุย ลูกพี่บ่อยู่แล้วเสียดข่อยเสียบเสียบครับพี่น้องปลาแดกหายากนำ กินกับปลาหมึก หากันยากเมื่อยก็เมื่อย โว้ย กินเองก็ได้วะ เสียด โจร
Look at it, get it just like that. Walk it, it, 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 lock it, it, get it just like that, yeah. Mama, mama.
โอ้ โอ้ฝุ่นเยอะมากเลยอะ ถ้าจะลำบากขนาดนี้ไม่ต้องกินแล้วนะข้าวนอกบ้านเนี่ย
เกินไปหัวหน้า
Mama, mama, lock it, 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 just like that, yeah.